มีใครดูหรือเปล่า ยังไม่มีใครดูเลย
ที่ถ้าจบตำแหน่ง จบเอฟ
เอายังกระจายเอาสักกำลังแรก กำลังแรก เดี๋ยวนี้
ตาอยู่
มะม่วงอีกแล้ว
เจ็บปวดดี แล้วดังมันจนแก้ไม่ ไอ้โว้นั่น
อ่า
ไอ้โว้ตอนที่ก้ามือตากันกัน
ไม่รู้
กินข้าวกินปลาด้วยกัน
มันเก็บตัวไหนวะ
มีแต่กินได้ก็ เอาขอโทษ
ทำไมตั้งหนึ่ง มีคนดูหนึ่งคนแล้วสวัสดีใครเลย ไม่แม่เลย
เด็ก
กินมะม่วงไปแล้วนี่มะม่วง
ปลาหวานคุณแม่ทำ
สองคนแล้วสวัสดีสองคน น้ำปลาหวานคุณแม่วันนี้ อืม ฮัลโหล นี่คุณแม่ ถามบอก มะม่วง ว่าหลาย ไม่หรอก
มีอะไรในนี้เลย
มีเรื่องเลย
น้องไม่อ่ะ
อ่ะ เป็นเหรอ
เหรอ
เนี่ย
กินแล้วกินแล้ว
เป็นอะไร
ก็ไม่ได้บินไม่บายปากบางลิ้นบาง กินน้อยเดี๋ยวน้อย
ฮัลโหลมีใครมาดูมั่ง หนึ่งคนสองคนสามคน
นี่เหลือ15%
ยอดเลย มะม่วงน้ำปลาหวาน ใครทำดิ
แม่เอง
ฝีมือเว้ยครับดู เยิ้มเยิ้ม สุดยอด เฮ้ยดู เฮ้ยดู
ไม่ได้สูตรจาก พี่วายู
มันจะได้เลยที่บ้านกวาดตังเนี่ย
มาเรียกตู้เย็นไป
มีใครมาดูมั่งเลย มาแล้วใครไม่รู้หนึ่งคน สวัสดี ครับ
อ๋อ
สีฟ้าสีน้ำตาลเงาดำ
อืม มันจะขึ้นต่ำเนี่ย
สัญญาณอ่อนมาก
แบตเตอรี่น้อย บอกลังกามาก็ปิด มันจะตัวเล็กๆ
สัญญาณไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ สวัสดีสวัสดีใครอ่ะ เป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคนจะไปที่ตับ
อย่างนี้วะอะไรเปล่าเลยมั้งระวังนู้น
อืม
มีใครเข้ามาดูมั้ง
กี่คนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมะม่วงน้ำปลาหวานฮัลโหล แพ้สดครั้งแรกเลยเนี่ย ของ AIS เพิ่งแพ้ได้ของใส่เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ วันนี้อยู่กับคุณแม่นั่งเล่นกินนี่มะม่วง น้ำปลาหวานกัน จริง โอ้ ให้สดอาจารย์ผู้ให้ตอนตามเพื่อนบุญให้สดตรงล่างกูอ๋อให้ครั้งแรกมันจะนานหน่อยนี่มีคนมากดไลค์ด้วย เพื่อนเพื่อน คนหายเลย ใครเข้ามาดูมั่งเออ ดูมั่งไงมั่ง กะปิเห็นปะ
ตอนนี้มีแกกันก็ได้มั้ง
งานแบบแจ้งเตือนในเหมือนฉันทำอะไรกัน
อืม
เขาลั่นให้เข้ารายการหายนะ นี่กะปิ
พี่นัทพี่นัท
คนเดียวนะ น้ำเปล่า
อืม
เอ
อืม
มะม่วงเลยกันเปรี้ยวมากเลย อันนี้อร่อยน้ำพริกกะปิวัว กะปิวัว ใครอยากกินบ้างเอาไปฝาก กินเปล่าเนี่ยน้ำพริกกะปิ เขาเรียกอะไรนะ
อืม
หวาน
ปลาหวาน
เหงื่อแตก มีคนเข้ามาดู สวัสดีที่เพื่อนว่าอ่าน O R A Y A สวัสดีครับ คนนั้นดีใจ เลย มัน โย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  แป้งมาหมดนี้เนี่ย
เขิน
เล่นกองเล่นมาแล้วอยู่คนเดียว มีเขี้ยวแหละ มีเขี้ยวแหละ อ๋อ
ชูปันนอนกิน เลย
เออลืมเลย
เองเหรอ
ข้างบนโลก
จะเป็น
ฮัลโหล
อยากจะมายำเลย ยำมายกมาอยาก
นั่นแหละ นั่งเล่นร้านแม่ นี่ นี่สบายสวยร้านคุณแม่นี่ นะดู นี่ร้านคุณแม่สบายสวยนั่นเลย นี่ดูห้องรองแล้วก่อนนี่ห้องสีแดง ปั๊บ นี่ห้องสีแดง แล้วผ้าปั๊บ นี่บรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่คุณหญิงแม่จ้ะ
อย่าถ่ายใกล้นะไม่สวย ไม่อายกล้องไหม
สัญญาณไม่ค่อยดี ฮาโล กินฮาโลไปก่อน <laughs> กี่นาทีละ ทำอะไรกันอยู่ฮัลโหลฮัลโหล มีแพนด้า ข้างนอกอากาศร้อนมากเลยอะ ร้านด้วย เป็นไง
ตลาดเยอะแยะแบบ
บ่ายสองตา
เนี่ยแค่มีอะไรกัน
ไป เลย ตอนทำ นะครับ
ที่สำคัญเลยที่
สุดยอดเลยอ่ะเฮ้ยสภาพสวยเห็นไหม
ที่ต้องข้างหน้าเลยนะ
โอเค
แล้วก็ไปยัง
พิษ ใครอ่ะ พิชชัน กังเงสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี เดี๋ยวให้ใหม่ตอนเย็น